เจอร์เก้น คล็อปป์ กุนซือโนเมอร์วันของลิเวอร์พูล ไม่ขอตอบรายละเอียดดีลของมอยเซส ไคเซโด ว่าที่กองกลางป้ายแดง พร้อมยกมือเตรียมรับทัวร์ที่เคยอ้างว่าจะไม่ใช้เงิน100 ล้านปอนด์เพื่อซื้อนักเตะเพียงคนเดียว หงส์แดงทุบสถิติเกาะอังกฤษจ่ายเงิน 111 ล้านปอนด์ให้ไบรตันแอนด์โฮฟเพื่อกระชากลายเซ็นของมิดฟิลด์ทีมชาติเอกวาดอร์มาร่วมทัพเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยเหลือแค่ขั้นตอนของการตรวจร่างกาย ระหว่างการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเยือนเชลซีนัดแรกของซีซั่นใหม่ เมื่อโดนถามถึงเรื่องดังกล่าว เจอร์เก้น คล็อปป์ตอบว่าอย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุด ผมได้เคยรับการบอกกล่าวว่าสามารถยืนยันได้ว่าการทำข้อตกลงของสโมสรได้รับความเห็นชอบแล้ว เราต้องการนักเตะไม่ว่ามันจะหมายความว่าอะไรก็ตาม เราไม่ใช่สโมสรที่มีทรัพยากรไม่มีที่สิ้นสุด และเราก็ไม่ได้คาดหวังบางสิ่งบางอย่างว่าจะเกิดขึ้นในซัมเมอร์นี้ แฮนโด แฟบ หรือฟาบินโญ ที่เราไม่ได้คาดคิดว่าจะต้องเสียเขาไป เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น เราก็ต้องลุยต่อ คำถามที่ว่า ไคเซโดจะเข้ารับการตรวจร่างกายวันนี้เลยหรือไม่ โค้ชเมืองเบียร์บอกว่าผมไม่สามารถพูดได้ ผมไม่รู้เหมือนกัน ค่อยๆทำไปทีละขั้น แล้วมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมง หรือไม่กี่วันข้างหน้า จากนั้นเราถึงมีเวลามากพอที่จะมาคุยกันในเรื่องนี้ และเมื่อโดนย้อนถามถึงเรื่องที่เคยพูดว่าจะไม่ทุ่มเงิน100 ล้านปอนด์เพื่อซื้อนักเตะเพียงคนเดียวเมื่อปี 2016 คล็อปป์บอกว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้แล้ว ผมชอบหรือเปล่า ไม่หรอกนะ ผมยอมรับว่าตัวเองพลาด ใช่เลย มันก็เป็นแบบนี้ ท้ายที่สุดแล้วพวกเราก็ต้องพยายามทำให้แน่ใจว่าเรามีทีมที่ดีที่สุด เราจะชอบ 50% และไม่ชอบ 50% เราจะพยายามนำขุมกำลังที่ดีที่สุดมา เราไม่สามารถแค่จิ้มไปที่นักเตะแล้วเอาพวกเขามารวมกันได้ มันต้องทำงานกันอีกเยอะ บางทีประตูหนึ่งอาจปิดลง แต่ประตูอีกบานก็เปิดขึ้น หากคนที่อยากจะย้ำคำพูดของผมเมื่อ 5 ปีก่อน ก็ไม่มีปัญหาหรอกนะ ผมยอมรับว่าตัวเองทำผิดจากสิ่งที่ผมพูดไป จากนั้นคล็อปให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ว่า เราเตรียมพร้อมเกมเชลซีมาระยะหนึ่งแล้ว ไม่มีไขว้เขวอะไรทั้งนั้น ผมคิดว่านี่คือ2ทีมฟุตบอลที่มีความสามารถ เราตามดูทัวร์ของเชลซีและติดตามเขามาตลอด มีสิ่งดีๆหลายอย่างที่เราเห็น นี่คือเกมแรกของพวกเขา และพวกเขาต้องการจะแสดงมันออกมา พวกเขามีออปชั่นดีๆมากมายในแนวรุก นี่คือเกมการแข่งขันอย่างเป็นทางการนัดแรกสำหรับเรา และเราก็อยากที่จะลงไปลุย แต่ต้องมาดูว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้าง ผมคิดว่าเราควรที่จะพยายามให้เต็มที่ กับลิเวอร์พูลนั้นเรามีการเริ่มต้นใหม่ที่ดี หากคุณชอบก็ประมาณใส่กระสุนใหม่ ทุกคนร้องขอการเปลี่ยนแปลงก็แบบนั้นแหละ ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงมันจะสำคัญที่สุดในชีวิต ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้ว ก็ดีนะ ทุกคนจะต้องยกระดับขึ้นมา เจอร์เก้น คล็อปป์พูดถึงการเตรียมทีมหลังได้ตัวมอยเซส ไคเซโด ถือเป็นข่าวดีที่เราได้ตัวมอยเซส ไคเซโด แต่ขั้นตอนยังไม่จบ ยังเหลือการตรวจร่างกาย ซึ่งน่าจะเสร็จสิ้นก่อนเยือนเชลซี หวังว่ามอยเซส ไคเซโด คือจิ๊กซอว์ที่เราตามหา สำหรับวันนี้ผมฮาวี่บี ขอจบการรายงานข่าวลิเวอร์พูลไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ มอยเซส ไคเซโด คุณจะไม่มีวันเดินเดียวดาย สวัสดีครับ